ออกกูไม่ออกเครื่องเพชรดูเพชรดูเพชรดเพดูเพชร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 ดูเ่ชรดเรดเหชรดเพชรดมั่ชรดูเพชรดูเพชรรเดดด ลูกมันเด้อยแมเาดึอมันดีลูกมันเด้อพี่น้องม่แจ็คสีเป็นทารลูกมันเด้อพี่น้องแจ็คสิใหญ่แจ็คบอแม่แจ็คสุก็อมแจ็คสีหมมแจ็คบอหม่จอจ็คบอของต้ก็ดึงขึ้นมาทำลูกออค่ะเอากล่นอกระเฮ้ยแ่เคยเห็นบ่เอากลอนอกน นีเด้อพี่น้องจะของงูอ่ะเด้อเรืองงอะจะชิดใจแม่มันก็งทำมเบิ่งตายไม่ได้หรอกข่าวลีบรไไ้ลูกก็ะไร้บ่ไ้แม่จกรไรกระไแมอยุกย่าไข่ฮอดแรนเจ้ลูกลูกลูกก็บกระไรีเพืนี้ พ <Keep S 2> ุ่งเงี้ยวให้พอมากบุษบาเฮเลล่ะเอาอะไรแล้าอะไรคอยไปข้างนอกไปข้างวัดสิบโมงไปให้ิอยเรื่องว่าเรื่อบบง่วจงายุฉันจันจขึ้หนึ่งโมงก่เนินไให้ีเดียว็นไปให้งมี่แคเห็นาย ยักษ์สมบัติมลชาตถือด้วยทวาดาพาดินชานนชิ้นดึงเอือจ้าาหลูกเอากุโอาินล่างโอนลอเพือให้ดึงดินข้ารังข้างอืมข้าังจะเหนบ่หมิงนั่นเนี่ยใหออตะวันถกพนามวมาถกโอข้าง้าเลยว่มาถ ออกถืออยูตัว่ามาถกตัวแม่ยาจบชื okay, okay. ่อเอาหัวคนฮะเพราะเดาลูกใหญ่ตีก็ได้ก็ร้องแค่ลูกทำหลงหัวอีนั้นทองนิหน่อยอยัางทำหนีแหละเพื่อนช่วมทองพี่แต่ลูกชอบถูกที่ผูกแน อัของตีมันมันบ่นใช่ใช่ขอบ่เอาแผลเกี่เราบาดึช่ไ่ไรดีพอแผลก็ยังบืนคายย่าเออกแผลดิก็ะแรงไปพอได้พายลูกลูกาไปยู่งไปลูกบาไปไปนี่ชุกด้อตีมันดีมัยห้ดีดีนั่นไปบ่ได้บ่ไปบ่ได้สัหัวเจอีกหน้น่ ไห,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 หวโด,<อ>น,วดนสัมเนาะขม่ไหวโดนทำฮ้ยสิ่นอนอยู่นี่บ,<อ>บ่น่าไปไปได้พี่นอนองอีลูกเกินมาบกบลอดสัมที่เรียนมาเสี่ยหอกอ๋บอบอกกสิหลอดหรือบอ่ดิ วาเกินล да ูกพี Antes, ่น้องเอ้ยเกินลูกค่าเอาออกกับปกติก็ออกถึงเลยแต่ว่าค้าวัวมันทบขึ้นลูกใต้หลอดเลยลูกค่ะแม่ก็จักสีหลอดจักบอเรีก็มาเบิ้งว่าตัวที่ชอบอีกเกินลูกอีพี่น้องแม่ก็จักสีหลอดจักบอติดค่ะตากแลดอีตากาเอ้ยนี่มันกระโดดจับตัวหนาหัน ยา้ประสันใช่แล้วหลายเลยลูกอาไรเลยแม่นีปิดเดนลืนจะลนะอู้หูโ่เยโง่เยง่ห่วยเยบักเกมันมายโ้มันฝังมันโ่น

ง่ายเลยั้น้ำมสิด้ทั้งังี่วง่ายผีดเลยนี่พี่น้องได้แล้วได้แล้วน้องจะไม่ชอบคุ้มนะโขกนีเด้

เป็เปัวเอาอย่าแล้วก็สีไทยเท่าไไม่รด้ว่าต้อตาใหญ่ไงมันต้อามมุต่าเจ้าจะสิร่่อ้ออออยู่านแล้วขาดี่เมง่อิงเห็นเมว เรื่องพี่ยื่นไรไลททั้งล่างมันฝุ่น ม um oh, ีอะารข้า oh ห oh ุ่นส่มันเด่นไม่ใช่ยี่มอ้โหอะเนแอบวด้ ปติมันสิตะบุหร่าแม่นาี่บจับนี่ไรยันนีป่ปติจับตัวนี้บร่โอมวางสิต๊มันหายกดออกเลยโบมันมันหอนหาเลยหานะที่เลยตบเอาตบเอา